โรงเรียนวัดโพธาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 92 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายนิรุต กีบจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธาราม วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต และมีความเป็นไทย ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีประสิทธิภาพในการทำงาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาด้วยความภาคภูมิใจ ระบบการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามเป้าประสงค์ ด้วยรูปแบบ CNT - CHAINAT Model ได้มีการประชุมครูและบุคลากรคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ตามนโยบาย ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อนำลงสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน เป็นระบบ และมีคุณภาพ ดังนี้ นักเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 1 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะสำคัญของนักเรียน เด็กชัยนาทชาญฉลาด ในระดับปฐมวัย ได้มีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาประถมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับปฐมวัย ได้รับการพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ในระดับประถมศึกษา ได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพัฒนาอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมส่งเสริมภาษาอังกฤษ One Day One Word จุดเน้นที่ 2 เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผุดผาดด้วยคุณธรรม มีการปลูกฝังประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามให้กับผู้เรียน โดยการเข้าวัด ทำบุญตักบาตรร่วมกันทุกวันพระ การทำกิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ ไปจนถึงการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน ปลูกฝังการมีจิตสาธารณะ โดยการช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัดและชุมชน จุดเน้นที่ 3 เพิ่มศักยภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี ตามศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา นักเรียนได้น้อมนำศาสตร์พระราชา มาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้และการดำเนินชีวิต โดยฝึกหัดการทำแปลงเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวที่สามารถเก็บผลผลิตและนำมารับประทานได้ จุดเน้นที่ 4 เพิ่มศักยภาพด้านอาชีพและทักษะชีวิตของนักเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต นักเรียนมีการฝึกหัดทักษะต่างๆในการดำเนินชีวิต เช่น งานหัตถกรรม งานเกษตร และดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็น และสามารถใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองในอนาคต และเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการดำเนินชีวิต ครูคุณภาพ จุดเน้นที่ 5 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะครูตามมาตรฐานตำแหน่ง ครูเข้ารับการอบรมในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะครูตามมาตรฐานตำแหน่ง เช่น อบรมการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ PA การใช้โปรแกรม Canva งานพัสดุการเงิน และการศึกษาดูงาน เป็นต้น รวมถึงได้รับการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง จุดเน้นที่ 6 เพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน ครูได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning โดยใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อเน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม และมีการส่งเสริมพหุปัญญาตามความสามารถของผู้เรียน จุดเน้นที่ 7 เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีหรือสื่อนวัตกรรม เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่าน DLIT การสอนโปรแกรม Scratch ในวิชาวิทยาการคำนวณ และสื่อทำมือ เป็นต้น ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 8 เพิ่มศักยภาพและสมรรถนะผู้บริหารโรงเรียนตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารโรงเรียนเข้าร่วมการอบรมต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพและสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง พัฒนาตนเองในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถในการสื่อสาร จุดเน้นที่ 9 เพิ่มศักยภาพในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารได้จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา PTR Active Model ที่เน้นการออกแบบการเรียนรู้ได้ในทุกสถานการณ์ของรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ เพื่อการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ P Professional หมายถึง การจัดการบริหารครูตามประสบการณ์ในงานที่ทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดี T Think Together หมายถึง คิดร่วมกัน ส่งเสริมให้ครูร่วมกันคิดค้นสื่อนวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนอย่างสูงสุด R Reflection หมายถึง สะท้อนความคิดความรู้สึกที่ได้จากการจัดการเรียนการสอน โดยครูร่วมกันสรุปปัญหาในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 10 เพิ่มความเข้มแข็งระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการวางแผนงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นิเทศการสอน จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา นำไปสู่การผ่านการประเมินสมศ. จุดเน้นที่ 11 เพิ่มความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความเสมอภาค และความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมระดมความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความเสมอภาค มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเมื่อเผชิญเหตุความไม่ปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและภาครัฐในการซ่อมแซมรั้วโรงเรียน รวมไปถึงการปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อยและปลอดภัย จุดเน้นที่ 12 เพิ่มความเข้มแข็งการป้องกันและต่อต้านการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต โรงเรียนวัดโพธาราม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 1 ดาว ได้เข้าร่วมการประเมินโรงเรียนสุจริต ปลูกฝังให้นักเรียนสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีตามหลักศาสนา การมีจิตสาธารณะ และส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนมาตรฐาน จุดเน้นที่ 13 เพิ่มความเข้มแข็งระบบและกลไกการบริหารจัดการโรงเรียนมาตรฐาน ตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานของสถานศึกษา ระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โรงเรียนผ่านการประเมินระบบการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนนำผลการประเมินตนเองมาปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนด้วยกระบวนการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 14 เพิ่มความโดดเด่นของโรงเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ โรงเรียนวัดโพธาราม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 1 ดาว ประจำปี 2566 ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2566 ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษามีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นักเรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ เช่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดเรียงความ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2566 และวันแม่แห่งชาติ ผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้ เป็นการประเมินผลนโยบายจุดเน้น เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนวัดโพธาราม ตามรูปแบบ CNT ชัยนาทโมเดล